ใครเยอะมันก็มืดตึบแล้วผมมาถามว่าสงสัยใคร
<laughs> มืดตึบแล้วเนาะลุงเนาะ
คุณได้มีหลักฐานเด้สาว
เอากลับมาฮอดมากกอกนะครับ ไม่เห็นลุงถาลุงถากับเป็นแฟน
ไปแล้ว เลือกที่เอา
ป้าจำลองเนาะครับ
ตัวเมียหรือผู้
แล้วมาคุยน้ำเพิ่น
ตัวผู้
นะครับ โอ้
ปลาส้มนี่ตัวตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย
อ๋อปลาส้มตัวเมีย
คุยกับลุงถา
มันวิ่งหมดนะหมาตัวนั้น
ครับ แต่มันเป็นมิตรกับทุกคนเลยเนาะปลาปลาส้มนะ
เออ นักข่าวไป
<laughs> อันนี้ซื้อบ้านเอาเลยก่อนครับ
ดำ
ดำนี่บอกผ้าขึ้นไป
ไม่ไปน้ำหมาน้องชมพู่แล้วตัวนั้นละ
โอ้ครับ
ตัวปลาส้มนั่นละ เอาไปก็ไป
ปลาส้มก็เห็นอยู่อยู่เหินเมื่อกี้นี่
ไปอยู่กินพวกเราตะกี้น่ะ
อ๋อ
เมื่อน้องชมพู่เสียว่าคนมันไปทางกินอาหารเด้
ครับ
อื
มันไม่มาเฮิน
ม
จ้าเขามา
มีมาเหินเลยจักมือแล้วก็ลุงจักเป็นเดือนแล้วสามเดือนแล้วบ่ น้องชมพู่หีนี่
ว่ามีแม่ก็สามเดือน
ร้อยกว่าร้อยกว่าวันนะ
มีแม่เลยเลยสามเดือนมาก
ร้อยวันแล้วเนาะ ร้อยก็มือแล้วพอวะ เพิ่นได้บุญร้อยวันแล้วบ่ครับ
แล้ว
อืม โอ้นักข่าวนักเกี่ยวกับเพิ่นก็มาฟังตัวอยู่พี่เลยเนาะ
นี่คือประวัติ
โอ้
เขาไม่เคยใจแบบนี้ประวัตินี้จักเถอะ
อืม งึดคอยกับฟังแล้วโอ้งึดคือเดียว
เฮา ตัวอีพ่ออีแม่มาไม่เคยเห็นว่า ยิ่งน้อยเฮถึงตายถึงเพื่อนนี่นี้แต่เก้าผู้ใหญ่เฮกับหมายแล้วมันไปให้ไปนี่หลง
โอ
ก็ไม่ตายผู้ใหญ่น่ะ
้ ครับ
แต่ไม่พีเอาไปเชิงกะ
ครับ
อันนี้นะ ถ้าคนเลือดเด็กน้อยแบบว่าคนเอาไป้แบบ
โอ
คนบ้านเฮาแล้วก็แต่เก่ามันมันเอสเวียไม่ได้นะว่ะ เห็นเขาพิษเดียวกับเขาเปรี้ยวกว้างๆแล้วก็ ผู้ใหญ่ไปเว้าเห็นมันเกมไม่ได้แล้วก็เลี้ยวนะแต่เก่าขึ้นไม่ได้ยะแบบนี้
อืม ครับ
ไม่ได้คิดเพื่อหรือคิดหาเพื่อใดนะ
ครับ
ตัวว่า
โอ
เห็นว่าเขาทืนก็ทืนกับปักกันเลยว่ะ
้ อ๋อ
เห็นไหมเขาล้ำเดียวกัน ตายก็ตายอยู่ฮันนั้นไม่ได้เพื่อถึงป่านนั้นดอก มันไม่ได้ประวัติ โอ้มัน ตำรวจมาถามว่าสงสัยใครเยอะมันก็มืดตึบแล้วผมมาถามว่าสงสัยใครเนี่ย
<laughs> มืดตึบแล้วเนาะลุงเนาะ
คุณได้มีหลักฐานเด้สาวะถามคุณที่มีหลักฐานเด้มาถามผมทำไมวะ
เออ
คุณเป็นตำรวจ
เออ
มันมากล้องวงจรก็ไม่มีคนเห็นก็ไม่มีถ้าคนเห็นก็เป็นเด็ก เอาไปเป็นอะไรไม่ได้ เขาก็เล่นอยู่ที่นี่แหละ ที่ต้นจำปา
อืมเรียนอยู่ต้นจำปานี่เนาะ
ต้นจำปา มันบอกมันเห็นมันบอก
อ๋อ เห็นอยู่
คนนุ่งเสื้อสีส้มมันว่าเล่นไปไม่ได้หัวมันบอกเสื้อเขาเสื้อโมงอีโมงบอกหรือว่า
หึ โอ
มัน้เป็นอะไรหรือมันยิ่งน้อยเบิ้งไม่คักบอกนะโซนมันผมมันโค้ง
โอ้ครับ
ไปอยู่บอกโซนมันนะโค้ง
ไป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 มาแล้ว
เขาว่าเห็นฮันละเขาว่าเขาดิ้นอยู่แถวนี้แหละนี่กกกระป่าสองต้นนี่แหละนี่ แถวนี้แหละนี่
อ๋อ
เขาว่าเห็นมันเลน เลนไปฮะเขาเห็นเนาะคนน่ะเลนไปซื้อซื้อสีส้ม
อืม
ถ้าไม่ได้หูอ้าวถึงเฮงว้าวเฮง ก็มืดตึกแล้วว่า
<laughs> คนเสื้อสีส้มแต่ไม่ได้หู
เออไม่ได้หูอีกมืดแล้วว่าตัว
โอ้
ว่าไม่ได้หูเยอะมันไม่ขึ้นว่าเป็นคนเป็นผู้เลือไปแล้วต่างคนก็ต่างขึ้นไปแล้วบ่าย คือบ่ผีบ่หรือผู้เลือบ่ผีก็คือกระเว้นน่ะนะ
อื ม หมอถ้ำหมอเพลก็มาหลายขนาดเนาะ
โอ้ยจุดในห้ามแล้วก็ยังมีฟังทางกลาง
โอ้ยเนาะ
สีมาหมดลงมาเงาขอไผ่เฮอโนห้อยน้อยนี่ลงโหยทำ
อื
พื้นโขพื้นเลยว่าหาเยี่ยมมันตามท่อตามท่อโป้งคน
ม ไม่เห็นจะคน
ผู้ไม่มาชี้ไปน้ำไม่ละบ้านนี้ โอ
เออ้
ยว่ะ
ไม่เห็นจากถ้ำเลย ถ้ำเลยก็ไม่เห็นเนาะ
ทางตำรวจนะจนเราเราตำรวจไป
อืม ครับ
ตามเขา เพื่อนผมก็อย่างนี้แหละ หมอทำมาก็ชี้ไปนู่นชี้ไปนี่ พาขึ้นเขาไปเลยถ้ามันเห็นปืนกอกปากที่นั่นเลย
โอ้ <laughs> โอ้เนาะว่าเดี๋ยวไปนี่แหละครับ
โอ้โห
บรรยากาศ
โอ้ย
โอ
อยากแล้วว้าวแหละ
้ อากาศ
เขาก็ไม่เคยเห็น
ครับ เนาะ
ว้าวแล้วโอ้ย แต่เราแต่ไตมันเป็นโหดแต่ไตแต่คือเราเขาพิษเดียว
อื มครับ
พิษเดียวมันพิษเดียวนะมันชุ่มแต่ใจ ชุ่มมัน เขามันศาสนาเขาอยู่ที่
อืม
เดียวเรามันคืน
ครับ อื
เออ
ม
พิษเดียวเราอ่ะ คนไปเมื่อหลังปัดสุดท้ายแล้วเขาอยู่วัดตูเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มันแส่เขาอยู่เบกแยกดินเด็ดเรา
<laughs> ว่าเดี๋ยวไปเนาะ
เราก็ว่าไปในนั้นได้